สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูทาร์ตผลไม้กันค่ะ ผลไม้ที่เราเลือกใช้วันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยทางภาคเหนือราคาสตรอเบอรี่ค่อนข้างถูกนะคะ แล้วก็รสชาติของเขาเปรี้ยวๆอมหวานอร่อยเหมาะเอามาทำขนมนะคะ ก็ทาร์ตของเราวันนี้เนี่ยเราจะทำเองทุกขั้นตอนเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแป้งทาร์ต ไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ แล้วก็เราจะ top ด้วยสตรอเบอรี่อะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าส่วนผสมของการทำมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแป้งทาร์ตเลยก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะ เราใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมค่ะ ไข่ไก่ใช้เบอร์สาม หนึ่งฟอง น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ใช้ หกสิบ กรัม แล้วก็อันนี้เป็นเนยสดรสเค็ม แปดสิบ กรัมค่ะ กลิ่นวานิลาจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ค่ะ ต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะก็ไม่มีอะไรเยอะแยะค่ะ ก็จะมีเป็นนมสดรสจืดนะคะ ใช้ทั้งหมด สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ ไข่ไก่เบอร์สอง สอง ฟองค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง ห้าสิบ กรัม สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่หวานน้อยหน่อยค่ะ แป้งข้าวโพด สามสิบ กรัม หรือว่าประมาณ หก ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้ใส่มากน้อยแล้วแต่ชอบ แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวมันจะขม วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากผสมตัวแป้งทาร์ตกันก่อนนะคะ ก็จะผสมตัวน้ำตาลไอซิ่งกับแป้งอเนกประสงค์ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เขาพอเข้ากันเล็กน้อยค่ะ เมื่อน้ำตาลกับแป้งเริ่มเข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ เนยที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นเนยที่เพิ่งออกมาจากตู้เย็นเลยนะคะ เราก็ใช้มือเนี่ยบี้ๆบดๆให้เนยกับตัวแป้งเนี่ยเขาเข้ากันดีนะคะ เมื่อเขาเข้ากันเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับทรายที่เปียกเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเนยเค็ม ถ้าหากว่าใครใช้เนยจืดเนี่ยจะต้องเติมเกลือลงไปในส่วนผสมด้วยนะคะ ประมาณ หนึ่งทับสี่ ช้อนชาค่ะ เราชอบใช้เนยเค็มนะคะ เพราะว่ามันมีความนัวมากกว่าเนยจืด แล้วก็ไม่ต้องเติมเกลือด้วย ก็เลยส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเนยเค็มนะคะ ใช้มือเนี่ยนะคะบดไปเรื่อยๆเลยจนมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ มันจะคล้ายกับทรายร่วนๆที่มีความเปียกเล็กๆน้อยๆนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำหลุมตรงกลางค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ไข่ไก่เนี่ยบอกทุกคลิปเลยนะว่าให้ตอกแยก เพราะว่าถ้าหากว่าเราตอกลงไปในส่วนผสมถ้าไข่เสียก็คือเราจะต้องทิ้งส่วนผสมที่เราผสมมาทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่สามารถกินได้อยู่แล้ว ก็ตอกแยกแบบนี้ใส่ถ้วยแล้วก็เทลงไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็นวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้มือในการนวดนะ ใครจะผสมด้วย เอ่อ ไม้พายหรืออะไรก็ได้ แต่เราไม่ถนัด เราถนัดใช้มือ ซึ่งมือนี้เนี่ยเราก็ล้างสะอาดดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำขนมหรือว่ามาทำอาหารเนี่ยนะคะ นวดจนแป้งมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเหมือนแป้งโดคุกกี้นะคะ เราก็จะนำเขาไปพักเอาไว้ในตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ห่อแรปก็ได้หรือว่าจะห่อกระดาษไขแบบนี้เหมือนเราก็ได้นะคะ ก็เอาไปไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ ช่องธรรมดานะ เมื่อครบเวลาเนี่ย อันนี้เราแช่ไปประมาณ สามสิบ นาทีได้นะคะ เราก็นำเขาออกมาจากตู้เย็นค่ะ เขาก็จะมีความ เนยเนี่ยจะมีความแข็งตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ก็นวดๆบีบๆเขาหน่อยค่ะ ให้เขาพอคลายตัว แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใช้ไม้นวดแป้งเนี่ยนะคะ รีดเขาให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ ตัวทาร์ตเนี่ยเพื่อนๆอยากได้ความหนาเท่าไหนก็สามารถกำหนดเองได้เลยนะ แต่จริงๆก็ไม่ควรหนามาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะเป็นแป้งเยอะเกินไปอะนะคะ รีดแผ่เขาให้เป็นชิ้นมันบางๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเราก็แผ่เขาออกมาได้ขนาดนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้พิมพ์ที่เราจะใช้เป็นตัว เอ่อ พิมพ์ทาร์ตเนี่ยนะคะ มากดลงไปแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็น เอ่อ ตัวถ้วยสแตนเลสอะนะคะ กดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆแซะเขาออกมาจากกระดาษไขนะคะ เป็นวงแบบนี้ แล้วก็นำตัวแป้งเนี่ยไปกรุลงบนถ้วยที่เราใช้กดนั่นแหละค่ะ ใช้มือเนี่ยกดๆเขาให้เป็นทรงตามที่เราต้องการได้เลยนะคะกรุเขาลงไปในพิมพ์ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะนำแป้งทาร์ตของเราเข้าอบเนี่ยเราจะต้องใช้ส้อมนะคะ จิ้มตรงก้นของแป้งทาร์ตของเราด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรานำเข้าอบเลยโดยที่เราไม่จิ้มเนี่ย เขาจะพองขึ้นมาแล้วก็จะไม่เป็นทรงที่สวยงามแบบนี้นะคะ เราต้องเจาะรูไว้ให้เขาระบายอากาศด้วยค่ะ ก็ใช้ส้อมจิ้มลงไปทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงด้านก้นของเขาจิ้มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำเข้าอบค่ะด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อันนี้ก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วย หรือว่าใครจะสังเกตเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะคะ สังเกตให้ได้สีตามที่เราชอบตามที่เราต้องการนะคะ แต่ต้องมั่นใจว่าแป้งสุกดีก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อเราอบเสร็จแล้วเป็นตัวฐานทาร์ตที่สวยงามน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ในตัวแป้งทาร์ตเนี่ยเราไม่ได้ใส่กลิ่นลงไปด้วยนะคะ เราวางเอาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเฉยๆ เพราะว่าเราชอบให้เป็นกลิ่นเนยธรรมชาติเนี่ยนะคะ เพราะว่าเนยที่เราใช้ก็มีความหอมอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้อยากแต่งกลิ่นเขาค่ะ พักแป้งทาร์ตเอาไว้นะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำไส้ครีมคัสตาร์ดกันค่ะ ก็ผสมไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปค่ะ อันนี้เราก็ตอกไข่แยกนะ เห็นไหม มันจะทำให้เราชัวร์มากกว่านะคะ ก็ตีไข่ไก่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันนะคะ น้ำตาลทรายที่เราใช้เป็นน้ำตาลทรายสำหรับการทำเบเกอรี่นะคะ เขาจะมีเม็ดที่เล็กกว่าแล้วก็ละลายง่ายกว่านะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายแบบปกติก็ได้ อันนี้ก็คนนานหน่อยให้เขาเข้ากันนะคะ อันนี้เนี่ยคนแป๊บเดียวเขาก็ละลายเข้ากันดีกับไข่แล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แป้งข้าวโพดเนี่ยใช้เป๊ะๆก็ สามสิบ กรัม แต่ว่าถ้าใครไม่มีตาชั่งเนี่ยก็ใช้ประมาณ หก ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมของแป้งข้าวโพดเนี่ยละลายดีไม่เป็นเม็ดนะคะ เมื่อเราคนจนเขาเข้ากันดีแบบนี้เนี่ย ต่อมาเราก็จะใส่นมสดลงไปค่ะ นมสดรสจืดนะคะ ก่อนที่เราจะเอานมมาใช้เนี่ย เรานำเขาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ให้เขามีความพออุ่นๆนะคะ เพื่อนๆไม่ถึงกับต้องร้อนเดือด เอาแค่อุ่นๆก็พอค่ะ เราก็นำเขามาเทลงไปในส่วนผสมของไข่ได้เลย ใครจะนำนมไปต้มก่อนก็ได้นะคะ หรือว่านำเข้าไมโครเวฟง่ายๆแบบเราก็ได้ค่ะ ก็ใส่นมลงไปให้หมดเลย คนให้เขาเข้ากันนะคะ ตัวไส้ครีมคัสตาร์ดเนี่ยเราอยากจะให้เขามีกลิ่นหอมของวานิลานิดนึงนะคะ เราก็เลยใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยค่ะ กลิ่นวานิลาเนี่ยเราใส่ลงไปนิดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้เขามีกลิ่นแค่อ่อนๆเท่านั้นค่ะ บางขนมบางตัวเนี่ยที่เราใส่กลิ่นเยอะเกินไปมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหม็นเวียนหัวได้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า เมื่อเราผสมทุกอย่างจนครบเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็ มานำเขามากรองหนึ่งรอบค่ะ ถ้าเรากรองเนี่ยจะได้เนื้อคัสตาร์ดที่ค่อนข้างเนียนนะคะ กรองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำเขาไปตั้งไฟได้เลยค่ะ โดยการตั้งไฟในการทำไส้คัสตาร์ดของเราเนี่ย เราจะตั้งไฟอ่อนมากๆเลยนะคะ อาจจะใช้เวลาในการกวนไส้นานนิดนึง แต่ว่าก็จะได้ไส้ที่ไม่เป็นเม็ดนะคะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ย้ำว่าต้องเป็นไฟอ่อนเท่านั้นนะ ถ้าไฟแรงเกินไปเนี่ย ไส้ของเราจะมีความเป็นลิ่มเป็นเม็ดไม่สวยงามนะคะ คนมาสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มข้นขึ้นแบบนี้ค่ะ อ่ะ เมื่อตอนนี้เราก็คนมาจนแบบเขาเหนียวหนึบแบบนี้ดีแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเนยสดรสเค็ม เราใส่ลงไปทั้งหมด สามสิบ กรัมนะคะ แต่ว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ไม่ได้บังคับนะคะ ถ้าใส่เนยเนี่ยก็จะมีความหอม แล้วก็มีรสนัวมากกว่า แต่บางคนไม่อยากใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ค่ะ ส่วนสูตรเนี่ยเราจะทิ้งไว้ให้นะคะ เราจะ ทิ้งสูตรไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะ เพื่อนๆจะได้ เผื่อใครอยากทำตามก็จะได้ไปดูสูตรกันได้ค่ะ ก็คนจนเนยละลายดีแล้วเราก็ยกลงมาค่ะ นำเขาไปใส่ถ้วยแล้วก็แรปเอาไว้ก็ได้ หรือว่าจะนำมาใส่ถุงบีบแบบเราแบบนี้เลยก็ได้นะคะ พักเอาไว้จนกว่าเขาจะเย็นดีค่ะ พักเอาไว้ในถุงบีบนี่แหละ ให้เขาพออุ่นๆดีเย็นดีเลย แล้วเราก็ค่อยนำเขามาบีบใส่ตัวแป้งทาร์ตของเราค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะนำเขามาประกอบร่างแล้วนะคะ บีบตัวไส้คัสตาร์ดลงไปเลยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย แล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ อันนี้ เราไม่ได้บีบให้เขาเนียนสวยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องวางด้านบนเนี่ยด้วยผลไม้ซึ่งก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยเช่นกันค่ะ สตรอเบอรี่ของเรานี้เนี่ยเขามีความแบบ ติดไปทางเปรี้ยวมากนิดนึง เราก็เลยเอาเขาไปแช่ในน้ำเชื่อมนะคะ แต่ว่าถ้าสตรอเบอรี่ของใครมีความหวานจัดอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถวางลงไปได้เลย หรือว่าจะใช้เป็นผลไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าหน้าทาร์ตที่มันเงาเงาแวววาวเนี่ยทำยังไงนะคะ เขาจะใช้เป็นแยมใสนะคะเพื่อนๆในการทาหน้าทาร์ต แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าสตรอเบอรี่ของเราอย่างที่บอกว่าแช่ในน้ำเชื่อมเขาก็มีความเงาเงาวาวาวแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเสิร์ฟเราก็โรยหน้าด้วยไอซิ่งนิดนึงนะคะ โรยไปแป๊บนึงก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนฝุ่นก็เลย ค่อยๆปัดๆออกนิดนึงนะคะ ก็เลยจะได้สตรอเบอรี่ที่ด้านบนมีความมีฝุ่นเกาะเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ก็ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วสำหรับทาร์ตผลไม้ของเราในวันนี้ทำง่ายนะคะเพื่อนๆแล้วก็รับรองเลยว่ารสชาติเนี่ยอร่อยแน่นอน เพราะว่าสูตรคัสตาร์ดของเราเนี่ยเป็นสูตรที่ไม่หวานเลี่ยนไม่หวานจัด แล้วก็มีความหอมนมหอมเนยนะคะ รับประทานคู่กับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวๆหวานๆอย่างเงี้ยเนี่ยเข้ากันดีมากๆเลย แล้วก็แป้งทาร์ตของเราเนี่ยอร่อยนะคะ กรอบหอมแล้วก็กลมกล่อมแน่นอนค่ะโอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ย ทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ